กราบหลวงพ่อครู
การการคิดไหนอ่ะ
สฤษดิ์ภาวนารังสี ผู้เป็นการ วันนี้ได้มาเจริญพระพุทธมนต์ได้มาเห็นหน้าเห็นตาไม่ออกเป็นต้น ได้มาร่วมอนุโมทนากันว่าเทศกาลช่วงนี้ เมื่ออื่นจะเป็นวันภาวนาออกพรรษา ตามภาวนาการทำบุญอุทิศการถวายทาน แก่พระเจ้าประสงค์ประจำรักษาการตรวจไตรมาสขอ อนุโมทนากับญาติโยมเจ้าภาพ เจ้าศรัทธาร่วมกันในการ
ไว้ไม่ได้กลางไว้เลย
ประกอบพิธี
ไว้เรื่อย ไว้เรื่อยเรื่อย
ทำบุญกฐิน ถวายวัดสว่างเพียงธรรมแห่งนี้เป็นวัดครูบาอาจารย์ที่เราได้เคารพนับถือก็ถือว่าให้บุญนำกันหลายๆจงทำใจให้สบายทำใจให้สะอาดทำใจให้สงบ ทำใจให้สว่างทำใจให้เบิกบาน บุญที่เราทำอยู่นี้ เป็นบุญที่บริสุทธิ์ ทรัพย์สินสิ่งของต่างๆที่เราหามาได้ ได้ด้วยความบริสุทธิ์ของเรา บ่ได้ลักขโมยมาบ่ได้ ไม่ได้มาด้วยความทุจริตได้มาด้วยความสุจริตถูกต้องถือเป็นบุญครั้งยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นขออนุโมทนา กับญาติโยมสาธุชนทุกๆท่านทุกคนทุกๆเจ้าภาพจงได้ร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกัน อ้างอิงต่อคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ จงดลบันดาลปกปันคุ้มครองญาติโยมสาธุชนทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ เจริญยิ่งด้วยอายุวรรณะสุขภละจงทุกทุกท่านเถิด ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเวตานังอุปกัปปติ อิชิตังวัติตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติราโสยะถา
วิวัญจันตุสัมภโรโค ปินัสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขี ที ขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังโก ทังปจาติโน จันตังโร ธัมมา รัง ตันเตโสจุเตสุ